ดอกที่เพิ่งเกิดก็เยอะค่ะ ไอ้ที่บานก็บานใครไม่เห็น ใต้ต้นส้นค่ะ แดดดีมากเลยค่ะวันนี้ แดดส่อง อีกหนึ่งดอก อุ้ยสองดอกสองดอก ตรงนู้นอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ โอ้เห็ดผึ้งหวานมาแล้วค่ะ ทีนี้ไม่ต้องหาเห็ดมันปูแล้ว หาแต่เห็ดผึ้งหวานค่ะ โอ้ยดูค่ะ <laughs> ดูค่ะนี่ค่ะยังใหญ่เลย นี่ ได้ไล่ดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแกให้ดูตรงนู้นอีกดอกนึงค่ะ นี่นี่นี่ ปีที่แล้วตรงนี้ไกก็ได้เยอะอยู่ค่ะ กำลังออกกำลังออกค่ะ นี่ มาไม่เสียเที่ยววันนี้ <laughs> ได้ทั้งผึ้งหวานได้ทั้งมันปูค่ะ นี่ผึ้งหวานก็ได้ หาต่อหาต่อ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกลางป่าอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาป่าอีกแล้วค่ะวันนี้ <laughs> วันนี้มาหามาป่าเห็ดเรื่องเห็ด ป่าเดิมค่ะ เดี๋ยวสักพักจะเลยไปดูป่าเห็ดผึ้งหวานด้วยค่ะ นะคะ วันนี้อากาศดีมากค่ะแดดดีค่ะ ไม่ต้องใส่เสื้อฝนเสื้อแจ็คเก็ตเลยค่ะ <laughs> เมื่อกี้ไกมาถึง11 โมงค่ะ วันนี้มาสายพอดี ตอนแรกไม่คิดว่าจะมาค่ะ <laughs> นั่งเบื่อไม่รู้ไปไหนก็เลยมาค่ะ ไก่มาถึงเขาออกแล้วค่ะ ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงสองคนได้ไปเต็มตะกร้าเลยค่ะไก่มาถึงซ้ายแล้วค่ะ11 โมง มาเดินค่ะเนี่ย มาเดินเล่นๆ <laughs> เอาบรรยากาศเอาเฮ็ดด้วยค่ะ <laughs> ไปค่ะ นี่เพิ่งถึงเขาค่ะ มาดูว่าเก็บหมดแล้วไหม ปลาสวยมากค่ะ แดดดีอากาศดีวันนี้ ไปค่ะหาเฮ็ดกันค่ะ มาลุ้นมาลุ้นค่ะได้ไหมวันนี้ <laughs> มา3 คนวันนี้พ่อแม่ลูกเลยค่ะ พอดีลูกสาวไก่ก็ปิดเทอมแล้วค่ะ ก็เลยพามาเดินป่าเล่นๆค่ะนี่ค่ะ <laughs> พาเด็กมาเดินป่าค่ะหาเห็ดค่ะ เจอแล้วเจอแล้ว นี่ เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ บอกแล้วป่านี้มาถึงก็เจอนี่ค่ะ เคยเก็บก็ไม่หมดนี่ค่ะป่านี้ ฝนไม่ตกนาเก็บเลยค่ะเฮ็ดแห้งดีค่ะ เกิดไต เสียงรถ ป่าข้างนั้นนี่ค่ะรถวิ่งกันเสียงดัง นี่สวยสวย ค่ะอวบค่ะ <laughs> ทุกคนเคยเจอเห็ดผึ้งหวานค่ะ นี่ค่ะ เดินเก็บเห็ดมันปูอยู่ มาชนเห็ดผึ้งหวานดอกนึงค่ะ นี่นี่นี่ขาอวบมาก นี่ค่ะ อุ้ยดอกใหญ่ ดอกใหญ่มากค่ะ มาก่อนเลยหักก่อน
This is time.
หักมาลูกจับมาลูก
Are you sure?
อย่า <laughs> พนักงานเก็บเห็ดค่ะวันนี้พามาด้วย
But
อู้
why did they not take it?
Did not see อันดีนี่ <laughs> อวบอันค่ะ นี่ค่ะ
Oh, แมง
ดอกใหญ่ดอกใหญ่
Let me see.
นี่นี่นี่เจออีกหนึ่งดอกใหญ่ๆฮะ
Oh, das ist aber schon irgendwie kaputt, oder?
เอาเก็บเลยลูกเก็บเลย จับตรงขามันแล้วก็หักเลย
หักเลยเหรอ
หักเลยอุ้ยไม่มีแรงหัก หักเลยอุ้ยไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อุ้ย
ว้าว ตัดขาด้วย โอเค ตัดก่อนตัดก่อนแล้วค่อยกวาด
Oh,
นี่
Look at me.
อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งค่ะ อีกดอกหนึ่งเก็บเองเหรอ โอ้ยเด็กอยากเก็บยายยายหัวหักนะ เก็บดีๆ เก็บดี จับข้างล่าง
หนูลงอยู่
หนูลงอยู่ เอาขึ้นแล้ว ขาใหญ่กว่ามือลูกอีก
จริงเหรอ
อือหือ
อุ้ย
กำหลาย ๆ นิ้วหน่อย
อุ้ย
นี่ มีแต่เห็ดอวบๆค่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตัดให้ นี่ค่ะ โอ้ยได้หลายดอกเลยวันนี้สามสามดอกไหมอึ๊บเดี๋ยวค่อยตัดไป หาต่อหาต่อไปหาต่อไปเผื่อมันมีอีก นี่ มีแต่ดอกสวยๆ ดอกกำลังงามเลยค่ะ นางเก็บอยู่คนเดียวเงียบ เงียบเงียบเหงาเหงา <laughs> เพื่อนเพื่อนไม่มาวันนี้ค่ะพอดีพีพีก็ไม่ใช่เพื่อน พีพีก็ไปนั่นหมดค่ะ เขาเฟเรียนแล้วค่ะเขาไปเที่ยวกันหมด นี่เห็ดก็เริ่มบาน เห็ดก็เริ่มบาน เดี๋ยวเก็บไปฝากผีก็ค่ะโอ้ยโทษนะคะมือโดนกลองดอกที่เพิ่งเกิดก็เยอะค่ะ ไอ้ที่บานก็บานใครไม่เห็นใต้ต้นส้นค่ะแดดดีมากเลยค่ะวันนี้แดดส่อง เหลือง <laughs> เหลืองอาราม ป่าแห้งค่ะ ฝนไม่ตก2 วันป่าเริ่ม แห้ง เกิดไม่รอดค่ะ <laughs> เกิดไม่รอด หญ้าพันเต็มเลยค่ะนี่ หญ้าพันหัวอยู่ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆ อุ๊ย หล่น อันนี้มันเริ่มบาน ไก่ไม่เก็บค่ะ เก็บพอได้กินพอค่ะ บานๆเอาไว้นี่แหละค่ะ ก็จะได้เป็นเชื้อเนาะค่ะ แต่ว่าเชื้อก็อยู่ในดินเลยแล้วค่ะ อันนี้ไว้เฝ้าป่าค่ะ อุ้ย เต็มเลยฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้เต็มเลยค่ะ โอ้ย เหลืองอร่ามงามงอนอีกแล้วค่ะ เอาตรงนี้ไม่มีใครมาอีกแล้ว เห็ดเลยบานเลยค่ะ โอ้ย เสียดายเห็ดบาน นี่ค่ะ บานหมดเลยค่ะ นี่มาถึงนี้เลย นี่ค่ะ บานค่ะ บาน บานเบอะ บานเบอะ นี่ค่ะ เต็มเลย อุ้ย มดก็เต็ม นี่ค่ะ ดู อุ้ย มดขึ้น ไว้นี่แหละค่ะ ไปหาดอกเล็กๆค่ะ เกิดโล่งๆเลยค่ะตรงนี้ ช่วงนี้เห็ดเริ่มบานแล้วค่ะ ถ้าว่าตรงไหนที่ว่าไม่เคยเดินไป ลองเดินไปดูค่ะ ลืม ก็จะเดินลองเดินมาดูนี่ค่ะ เริ่มบานมาแล้วนี่ค่ะ โอ้ย เสียดายเห็ดบานหมดแล้วค่ะ นี่ อีกดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกนี้สวยมากเลยค่ะ เกิดติดกับก้อนหินนี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาไม่ได้อยู่ในป่านะคะ เดินไปเดินมา มาเจออยู่บนก้อนหินนี่ค่ะ โอ้ย อย่างใหญ่เลยค่ะ ดูนี่ค่ะ โอ้ยหัวใหญ่หัวใหญ่ อุ้ย ตาก นี่ หาลูกหาลูก มีแต่ดอกสวยๆค่ะเห็ดช่วงนี้โอ้ยเห็ด เริ่มออกเลยค่ะพึ่งวัน ต้องมาหาอีกค่ะ <laughs> นี่ค่ะเริ่มออกแล้วค่ะสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ หาดอกน้อยๆดอกเล็กๆจะรู้ว่าวันนี้ได้ทั้งพึ่งวันได้ทั้ง มันปูค่ะ หาต่อค่ะ อีกหนึ่งดอก อุ้ยสองดอกสองดอกตรงนู้นอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ โอ้เห็ดพึ่งหวานมาแล้วค่ะ ทีนี้ ไม่ต้องหาเห็ดมันปูแล้ว หาแต่เห็ดพึ่งหวานค่ะ โอ้ยดูค่ะ <laughs> ดูค่ะนี่ค่ะยังใหญ่เลย นี่ ได้ไล่ดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแกให้ดูตรงนู้นอีกดอกนึงค่ะ นี่นี่นี่ ปีที่แล้วตรงนี้ไกก็ได้เยอะอยู่ค่ะ กำลังออกกำลังออกค่ะ นี่ มาไม่เสียเถียววันนี้ <laughs> ได้ทั้งพึ่งหวานได้ทั้งมันปูค่ะ นี่พึ่งหวานก็ได้ หาต่อหาต่อ นี่ค่ะ ได้สองดอกตรงนี้เมื่อกี้ตรงนู้นดอกนึง ตัดขาดอุ้ยดีดีดีขาไม่มีหนอนค่ะ ขาไม่มีหนอนเลยค่ะ แมงวันเยอะ ตัดไปสิ ขาวจั๊วะ ค่ะ มาแอบเกิดอยู่ในใต้ต้นส้นข้าวจั๊วะเลยค่ะเห็ดเผือก ลูกน้อย ดีจังช่วงนี้เห็ดไม่เป็นโน้นเลยค่ะ แม่ลูก หาต่อหาต่อค่ะ ได้ตั้งสองเฮ็ดเลยค่ะวันนี้ ไปค่ะหาต่อค่ะ